โอเคทุกคน จากคลิปที่แล้วที่เราไปเกี่ยวข้าวกัน วันนี้เราจะไปอัดฟางกันนะครับทุกคน นี่ อันนี้คือรถไถที่เราจะใช้นะครับ นี่ เดี๋ยวขึ้นรถก่อน สตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวจะไป ก่อนไปเดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ โอเค เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่ฟาร์มกันเลย ช่วงนี้เป็นหิมะตกด้วย เป็นอัปเดตวันคริสต์มาส เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเกี่ยวกับวันคริสต์มาส แต่ผมยังไม่ทำตอนนี้หรอก โอเค เดี๋ยวเอารถลงก่อน รถก็จอดไว้นี่ โอเค นี่รถไถเราจะใช้กันนะ โอเค เดี๋ยวพื้นที่ที่เราจะทำก็ที่เดิมเลยนะ นี่เลย จุดเดิมเลยนะ นี่ตรงนี้เลย นี่ อันดับแรกเดี๋ยวเอาที่ตัดหญ้าก่อน ใช่ไหมวะ เดี๋ยวดู โอเค มาตัดหญ้าแล้วก็อันนี้ แล้วก็อัดฟาง แล้วก็วิธีโหลดก้อนสี่เหลี่ยม แล้วก็มาขายตรงนี้ โอเค โอเค เสร็จแล้ว ต่อไป ก็เป็น อันนี้เหรอ โอเค โอเค ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ เสร็จสักที อ้าว รถไม่หลุด อ๋อ หลุดแล้ว เราจะจอดรถไว้ตรงกลางนะ แล้วก็เดินเก็บเอา ที่นี่แหละ หยิบ วาง เย่ เอาไปขายกันดีกว่า เอ้า ฝั่งนู้นก็มาได้ นี่คือฟางทั้งหมดที่เราหาได้ แคปไว้หน้าปก โอ้ ได้ทีละ 1,000 บาท 1,150 บาท ขายได้เยอะกว่าขายข้าวอีก โอเค ข้างบนคืออะไรอ่ะ อ๋อ โหเพียบเลย เฮ้ย <laughs> ไปดีกว่า นี่แหละ ไปทางนี้แหละ เดี๋ยวไว้งี้ให้มันใส่พ่วงได้ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวรถ เดี๋ยวกลับไปที่บ้านดีกว่า โอเค ก็อัดฟางเสร็จแล้ว เราอัดกันคลิปที่แล้วเราก็เกี่ยวข้าวกัน เกี่ยวข้าวเราได้ เราไม่รู้ไม่ได้คำนวณแต่คิดว่าอัดฟางได้เงินเยอะกว่า ถ้าเกิดใครจะหาเงินด้วยเป็นการชาวนาก็อัดฟาง ใครจำไม่ได้ก็ไปดูไปถามคุณลุงคนนั้นนะ อุปกรณ์ก็มีรถไถหนึ่งคัน จะใช้รถอะไรก็ได้ มีอันนี้ ประเภทเนี่ย อันนี้ นี่ อันนี้ มีนี่ แล้วก็ อันต่อไปเราต้องใช้อันนี้ นี่ อันหน้าตาแบบนี้ ต้องทำอันนี้เสร็จก่อนนะ ค่อยทำอันนี้ได้ แล้วก็พออันนี้เสร็จก็มาอันนี้ นี่มานี่ที่อัดฟาง นี่นะ แล้วก็ พออัดอะไรเสร็จ ก็เอามาใส่นี่ นี่ที่ใส่ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จเดี๋ยวอาจจะลองแบบนี้ อัดแบบอันนี้ดู นี่เป็นแบบมุมกลม เป็นแบบกลมๆ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขาด แล้วนี่คืออะไร อ๋อ ที่ตัดหญ้า อ๋อ เป็นสำหรับตัดหญ้า ว้าว เฮ้ย โคตรดี รถหายหมดเลย เดี๋ยวขับกลับก่อน ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปต่อไป